น้องมาดา เอากินเหมือนก้อนพ่อแล้วเตี่ย เอาแก้วพ่อมันเหมือนแล้ว เติมให้หน่อย ลิ้นให้นะ พอพอพอไม่ต้องใส่อีก เทน้ำส้มใส่เลย พอแล้ว น้ำแข็งนะพอแล้ว พอพอพอโอ้ยเฮียซ้ำ
อุ้ย มัน ได้ของไผ่ก่อน ของไผ่ก่อน
<laughs> ของพ่อก่อน จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
ของพ่อก่อน
ใช่
พ่อไปชอบเป็นน้ำตก
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
อุ้ย
เอาแน่ เอาของพ่อก่อน ของพ่อก่อน เออ เอาเยอะๆเด้อ เยอะๆเด้อ ใส่อีก ใส่อีก เอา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 
เข้าไปของพี่อะ
เอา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  เอาเอาเหมือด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 แล้วเหมือดแล้วเหมือดก้อนพอแล้ว เอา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  พอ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 
อู้
เอาได้สองแก้วพอดี
พอดี เฮีย
ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะคะ